แล้วเชิญนั่งเป็นกลุ่มของตัวเองได้นะคะ
เจ็บหัวใจใจ
เจ็บหัวใจเลยนั่นแหละอย่าวิ่งในห้องเรียนอีก
เจ็บหัวใจ
นะคะ
จะเลย อ๋อจะพาทำไมเหรอคะ
อ้าวมามามา มาเลยมาใครมาดึงอันนี้ของฉันหลุดอีกแล้วเนี่ย ฮะ นักเรียน ใครมาจัดการอะไรใช้เนี่ย ใครมาทำเอ่ย เจ็บหัวใจยัง
เป็ด
ไม่เจ็บอุ้ยลูกเอ้ยมันเป็นอะไรไม่อยู่อ่ะ
เอาปากเอาปากได้
เนย
ได้เอาปาก
มันไม่อยู่แล้วเนย
เนี้ย ไม่น่ายังก็เป็ดแล้วไง จะจะจับ
หัวไม่ตอกกันแป๊บ
ดี
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
เป็ดถ่ายรูปเว้ยเป็ดถ่ายรูป
เออ
แล้วก็เป็ด
เหลาไม่ได้แล้วกบใครเอาสีไปเหลาแล้วเรียบร้อย เอาตบมือข้างซ้าย ตบมือข้างขวา เรามา สนุกกันนะตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวา เอาแถวครูนั่งดีๆแถวครูนั่งดีๆเลย
ขอขอสวัสดี
เอามาเร็วๆขยับนอนนอนแล้วอะไรเอ่ย ผีเสื้อมาผีเสื้อเร็วๆขยับ
ผีเสื้อน่ารัก น่ารัก
ใครใครอีกคน ผีเสื้อไปไหนอีกหนึ่งคนคะ
แก้ว
ไปไหนอีกหนึ่งยืนขึ้น
อ่า
น้องไปไหน
ค่ะ
ใครอีกคนหนึ่ง อ้าวเอฟมาอ่ะต่อไปยืนผีเสื้อละลายจิงโจ้ไปครับ อ่าน้องพิมยืน
เอ้ยต่อบิวเลยบิวเลย
เอาเร็วเร็วมาคะน้องขา
เอ้ยบิวเลยบิวเลย บิว
เอา
บิวเลยบิวเลยเฮ้ยใจ
เอากระต่าย
ใจ
แล้วสองคนนี้ว่าไง
มันไม่
สองคนนี้ว่าไง
ใจดูหรอก
สองคนนี้ว่าไง เอายืนจำกลุ่มตัวเองยังไม่ได
ค้รูขานั่นแหละใส่หนูค่ะ
อยู่นี่ใช่ไหมครับอ้าวอยู่ไหน ใช่เหรอแล้วใครอยู่กลุ่มนี้
วิ่งลืมลืมเขาเลยเลย
นายอยู่ไหนอ้าวนายอยู่กลุ่มนี้ ตัวเองอยู่กลุ่มนี้ยังไม่มาเถียงเขาอีกอ้าวนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงอ้าวตบมือข้างซ้าย
ครูขา
ตบมือข้างขวา เรามาสนุกกันนะนั่งลงเรามาสนุกกันนะตบมือข้าง ตบมือ เปาะเปาะไหนไหนน็อตน็อตน็อตครับ เมื่อกี้ยังไม่เข็ดใช่ไหมครับ
ครูขา
นั่งดีๆนั่งดีๆครับอ้าวน้องเก๋
ครูขาแลบลิ้นใส่หนู
เก๋อ้าวลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้ บานนุ่น
เขา
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภา อันบางเบา หลับตาลงสิ หลับตาลง ลมหายใจเข้าหลับตาทำด้วย ลมหายใจออก ดังดอกไม้ บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภา อันบางเบา
อันเบาบา
เอาเตรียมตัวเรียนหนังสือนะคะนั่งให้พร้อม นั่งให้พร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อม
มาก ข้างล่างคืออะไร
นั่งยังไง
คืออะไร
นั่งยังไง หลับตา ฟังซิได้ยินเสียงอะไรบ้างใช้หูยังไม่ยังไม่ยังไม่พูด ให้ฟังอย่างเดียว อ่าค่อยๆลืมตาขึ้น ค่อยๆลืมตาขึ้นสิคะ อ่าลืมตาขึ้น เนี่ยต้องมีเสียงตลอดน็อตอะ มีเอฟเฟกต์ตลอดอ้าวนี่
เอฟเฟกต์
นั่งสมาธิแล้วมีสมาธิในการเรียนหรือยังคะ มีแล้ววันนี้นะคะวันนี้คุณครูจะให้พี่อนุบาลสองแก้ไขงานใหม่ คือให้เขียน เพราะเขียนวันนั้นยังไม่
เซ
ยังไม่เรียบร้อยเลยนี่นะคะ ยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะอักษรแสนสนุกของพี่ก่อนนะนะคะพี่ก่อน ตัวอะไรเป็นพยัญชนะตัวแรกนะคะ น้องฟังไว้ด้วยตัวอะไรคะ
ไอ
ตัวอะไรคะ กอไก่นะคะกอไก่มีหัวไหมตัวตัวพยัญชนะมีหัวไหม มีไหมคะ
บี
มีหรือไม่มี
ไม่
ตัวพยัญชนะมีไหม
ไม่ค่ะ
ตัวพยัญชนะมีหัวไหมคะกอไก่
ไม่ค่ะ
อยู่ตรงไหนน้องตาลออกมาดูสิเอาน้องอนุบาลหนึ่งดูด้วยดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวคุณครูเรียก เอาตรงไหนคะหัวไก่ตรงไหนคะ โอ้นี่เขาเรียกว่าปากมันแล้วลูกนะ อันนี้หัวนี่คือตัว ตัวมันแต่ถ้าตัวเป็นพยัญชนะเนี่ยเราจะไม่มีหัวนะคะเอาไปนั่งลงเอานี้เวลานักเรียนเขียนนะเวลานักเรียนเขียนดูนะ มันก็จะขึ้นมาง่ายๆเองติ๊ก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 มันจะมีจุดเห็นไหมคะ อ่าต่อโค้งแล้วก็ติ๊ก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 หมดแล้ว
พูดที่แต่แม่
นักเรียนก็ทำไมไปเติมของนักเรียน โดยที่ยกดินสอไหมคะ
ไม่
ยกดินสอไหมคะ
ไม่
ยกไหมคะ
ไม่
ไม่ยกให้ใช้มืออะไรนิ้วอะไรกับนิ้วอะไร
จิ๊บ
นิ้วอะไรคะ
นิ้วโป้ง
กับนิ้ว
ชี้
อ่าเป็นจิ๊บจิ๊บเสร็จแล้วใช้อะไร
ดินสอ
นิ้วอะไรคะกลางเป็น หมอนหนุนให้น้องดินสอนั่งไว้นอนไว้ให้เริ่มจากตรงไหน
จากตรงที่หู
ตรงที่หู ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
เริ่มจากซ้ายลากขึ้นที่นักเรียน ลากขึ้นไปอ้าวนิ้ววิเศษขึ้นมา ปิ้ง เอาลากขึ้นมา อย่ายกดินสอจนกว่าทำไมคะ
เสร็จ
จะเสร็จ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอันนี้
ติ้ง
น็อตวันนี้น็อตเป็นอะไรกวนคุณครูจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะโดนแล้วนะคะ อ้าวดูนี่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองก็ไล่ทำตั้งแต่ตัวใหญ่ ทีละแถว อ่าทีละแถว
แล้วก็ไปเขียนได้
จากซ้ายไปขวานะเสร็จแล้วนักเรียนดูแถวสองแถวสุดท้ายจะไม่มีรอยประ ไม่มีเส้นประให้ใช้ความสามารถของตัวเองที่ฝึกมาจากข้างบนเนี่ยเขียนเอง
ครับเอง
ได้ไหมคะ
ครับ
อ่าลากจากทบทวนก่อนลากจากเส้น ซ้ายลากขึ้น ลากขึ้นข้างบนนะคะยกดินสอไหม
ไม่ยก
ยกดินสอไหม
ไม่ยก
ไม่ยกนะคะเอาคุณพานุพงศ์
ขอบคุณครับ
ลุกไปเลยวันนี้เป็นอะไรหนอกวนประสาท
ขอบคุณครับคุณครูที่รัก
สอน
ไปนั่งตลอดที่รัก
ครูรีเอามามาเนาะ นั่นครับขอบคุณครับ
ฉลาดอะ
ฉลาดก้มหัวลง พักวัด ขอบคุณครับไปที่ของตัวเองเลยปุญญานุชเดี๋ยวน้องอนุบาลหนึ่งรอแป๊บหนึ่งลูกน้องอนุบาลหนึ่งต้องฝึกลีลาเส้นก่อนยานีนุชอ่ะแถวที่สองมา โอ้ย เด็กหญิง
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กิจการของครับ
ชื่ออะไรครับ อ่าเออ อะไรสอไม่เอาออกไปไปเอาตรงไหนกัน เอาดินสอไปใหม่สิอ้าวส่วนน้องอนุบาลหนึ่งอ่าอนุบาลหนึ่งไหนกำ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 แบแบแบเอาจับ
โต๊ะทับเรา ระวัง สวัสดีค่ะ
ขยำปูนา จับปูม้า ว้าปูทะเล สนุกจริงเอ้ย ก็เลยนอนเป ชะโอละเฮ นอนเปหลับไป เอาไหนจับใหม่จับใหม่จะได้ มือจะได้มีแรงหน่อยสิจับปูดำ ขยำปูนา ปูไม่เดินมา จับปือเปล่า อ้าวจับปูดำ ขยำปูนา ปูไม่เดินมา ขยำมือเปล่า ปูจ๋า เจ้าปูหน้าเศร้า ขยำมือเปล่า เพราะปูไม่มา อ่านี่พอปูไม่มานี่พี่ไปละพี่ไปละ น็อตเอาดินสอไปแจกเพื่อนสิครับ มีผู้ช่วยครูอย่างดีเลย น็อตครับดินสอนี่ไงเอาไปแล้วเหรอเอาไปเอาไปแล้วเริ่มเขียนเลยเดี๋ยวครูออกไปดูนะเล่นเส้นซ้ายนะเดี๋ยวครูไปดูนะคะ อ้าวน้องอนุบาลหนึ่งเรามารู้จักเส้นเมื่อเช้านี้คุณครูเปิดไปดู
ก็มาไปนี่
เอาเส้น
โอ้โหค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทำให้สวยๆนะลูกทำให้สวย
พอครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายหนูก่อน ถ่ายหนูก่อน
อ้าวสวยๆเลย
ไม่
อ้าวเขียนด้วยเขียนด้วยลูกเขียนด้วยทำด้วย น็อตทำยัง
ของหนูยังไม่แหลม
อ้าวแหลมอ้าวแหลม
อะไรคือพ่อถ่ายหนูด้วย ถ่ายหมดทุกคน
อ่า เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้ทุกคนเลย
ไฟใครดูไฟแลบ ไฟแลบเหรอไม่ได้อันนี้ไฟแลบก็เปิด
อ้าวเขียนดิเขียนดิ
พวกครูจุดให้แบบนี้นี่
น็อตเมื่อไหร่จะเขียนแล้ว
ไม่แหลมนี่ พออ ทีเอ ลืมไป ข้างบนก่อน มันต้องตั้งแต่ข้างบน ลืมตาแล้วก็มาก็ ไม่ โอ้ ว่าไอ้นี่เป็น ไม่น้องเขียนยากยากไม่น้องเขียน ยาก มาสิ เขายังไม่ชนะหรอก ว่าสอง หนู
อ้าวนักเรียนก็ดูสินะคะมีของนักเรียนเองเลยนะคะเส้นตรงลงล่างนะเส้นตรงจากบนลงล่างมาเห็นไหมคะลงมาลงมานะ มีแถวจิงโจ้แถวจรวดแถว ยานอวกาศนะ บน ลงล่างนะคะบนลงล่างนะบนลงล่างนะเอาเส้นที่สองเอาทีละเส้นอนุบาลอนุบาลหนึ่งเส้นที่ทีละเส้นนะคะบนลงล่างเนี่ย จากข้างบนลงมาข้างล่างเรียกว่าเส้นอะไร เส้นอะไรคะ
เส้นล่าง
เส้นอะไรคะ
เส้นล่าง
เส้นตรง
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 เอาละค่ะผมพูดไงมันต้องเส้นตรง
เส้นตรง
บน ลงล่างเป้
ลงล่าง
อ่านะคะแถวเอาแค่สี่แถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะดูให้ทีละแถวนะมีแถวจิงโจ้แถวจรวดแถวยานอวกาศนะคะ
ใช่
ใช้ใช้สีหลวงพ่อสีวิแจกใช้สีแรกลงไปนะคะเอาไปบูรพา บูรพา มาสิครับ บูรพาจำชื่อตัวเองก็ไม่ได้ละไปนั่งที่ของตัวเองจักรี วรากรขอบคุณครับวรากร
ที่รับ
เอาชื่อตัวเองนะเนี่ยขอบคุณครับ